อ่าตรงนั้นเลยครับจุดนั้นแหละ
ใกล้เกิน
ฝากดูกล้องเลยนะแอน
อ๋อฝนตก
ฝนลงมาแล้วนะคะ
ตอนนี้รำกลางสายฝนนะครับ
ลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
เอาใจช่วยนะครับกล้องนะหลายกล้องเหลือเกิน
กกอก
มันจะเขินก็เพราะกล้องนี่แหละ
ท่านจงเม
เอาเต็มที่นะครับ
ต
เต็มที่ครับ
ปกป้องคุ้มครอง
เอามาแล้วฝนมาดิ
บัง
ต้องมานะครับ
นั่งเลยยายนั่ง นั่งแล้วถ่ายมุมสูงเหมือนที่นายชอบ อ้าวรำกลางสายฝนเลยนะฮะตอนนี้นะฮะ
บังนี่หวะ
ตอนนี้รำกลางสายฝนแล้วนะฮะ
อ้าวฝนเริ่มตกแล้วพี่น้องฟ้าวล้ำเนอะ ฝนตกพี่น้องเอ้ยเอา
ฝนก็ตกแล้วนะครับฝน
อดเอาสี่นาทีนึงดอก
ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮา
สุดยอดเลย
อ้าวรำกลางสายฝนเลยนะฮะ
โอ้โหรำกลางสายฝนเลยพี่น้องนะ
ก็รำกลางสายฝนเลยนะคะ
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นทนายรำวันนี้แหละนะ
ฝนลงมาปรอยๆแล้วนะคะ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกับผม
ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นพี่น้องเลย
ขอพรนอเจ้า
สวยน่ารัก
ลำครับลำลำ
ให้เพิ่น
ดูให้เป็นลำ
มาไกลหน่อย
ดูให้เป็นลำ
มีดาบมาไกลมาไกล
สมพรละสมพรเฮา
พี่หลวงทำอะไรพี่หลวงทำอะไร
ลำลำโอ้ยยังคงจำผิด
ของเพื่อนเลยนะ
ยังคงจำผิดผืน
ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงนะครับขอหัวใจคนละหนึ่งดวงนะครับผมนะฮะ
อนาคตหนึ่งแสน
ผมได้เท่าไหร่
ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงนะฮะส่งกำลังใจมานะฮะรัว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 นะฮะหัวใจคนละหนึ่งดวงรัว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 นะฮะ
ด้วยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวล จับปัดคนไร้โรคโรคา
ขอหัวใจรัวๆเลยนะฮะนาทีนี้นะขอหัวใจรัวๆนะฮะ ฝนก็ตกแล้วนะฮะปรอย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 นะฮะดีที่ไม่ตกมากนะไม่ตกมากนะฮะ
สวย
ยังไหวยังไหวนะฮะ
กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมือง
อย่าลืมอ่านไปเมืองคลิปเจ้าของเด้อ อ่าคลิปนี่นะ
เมืองไทยเฮาเอ้ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮา
เพราะว่าไปดูคลิปตัวเองอยู่ ลบทิ้งลบทิ้ง
<laughs>
ให้อัพโหลดดีไล่ไล่ลบหมดเด้อ
อ่าส่งหัวใจมาให้พี่ดาบนะครับ
เฮ้ยโอเคอยู่นะ
พี่ทนายนะครับ ป้าอ้วนนะฮะ
เราต้องมาลำบ่อยๆแล้วล่ะ
อิสระอารมณ์ศิลป์
เดี๋ยวไปดูพี่ทนายเฟิร์สก่อนนะ
ขอกุศล
ฮะ
โด่งดัง
อ๋อโอเคโอเค
ตอนนี้ตอนนี้
นะฮะเดี๋ยวผมก็
อืม
จะเข้าไปในบ้านลุงก่อนนะฮะ
ไปคุยไปคุย
โอ้ฝนตกแรงนะครับพี่น้องท่าน
อ้าวเริ่มตกหนักแล้วตอนนี้นะฮะ ฝนเริ่มมาแรงแล้วนะฮะ นะฮะทีมพี่หลวงสู้ๆนะฮะทีมพี่หลวงสู้ๆนะครับผม โทรศัพท์เราก็เปียกกันหมดแล้วนะฮะตอนนี้นะครับ รำเสร็จวิ่งเลยนะฮะงานนี้นะครับ โอ้ นี่นะฮะ ตบมือนะฮะตบมือเรียบร้อยแล้ว